ไข้สูงมากเมื่อเช้า คือแบบหนาวแบบสั่นแฮงค่ะ แล้วก็แบบว่าไอ มีเสลด มีน้ำมูก เจ็บคอ ทุกอย่างครบ แง่แง่หน่อยๆ ก็ขึ้น 2 ขีด ขึ้น 2 ขีดนะคะ ก็เลยแน่นอน ก็เลยมาตรวจ PCR ที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ
รักจริงหวังแต่งหรือแค่สร้างกระแส สงสารผู้หญิง เขารักคุณจริงนะ โอ้ย ทุกคนครับ ทุกอย่างปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติของความรู้สึกของมนุษย์ทั่วไปที่มันจะต้อง มันสิ การที่แบบว่าเราจะคบใครหรือมันหมายถึงคู่ชีวิตนะฮะ มันต้องตัดสินใจได้ทันที ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะดี 100% ไหม แต่ทุกวันนี้ก็คือสิ่งที่ทุกคนเห็นก็คือผมกับแอนก็คุยกัน เอา ผมบอกตรงๆ เลย ก็คุยกันคือจั่งเห็นนั่นล่ะ ก็คือจั่งเห็นนั่นแหม มันต้องศึกษากันบ่ครับ จริงๆ ผมก็จะปล่อยผ่านเด้ แต่ว่าคือสิว่าสร้างกระแสเพื่อหยัง สร้างกระแสเพื่อหยังครับ แอนเขาก็อยู่ได้ของเขา ผมก็อยู่ได้ของผม งานผมก็มี คิวงานผมก็เต็มทุกปี ส่วนของแอน พาวเวอร์เขาก็มีอยู่แล้วชัดเจน งานเขาก็มี กระแสเขาก็มีอยู่ตลอด แต่สิ่งที่ทุกคนได้สัมผัสได้เห็นเนี่ย ก็คือมันก็เป็นความจริง มันไม่ได้เป็นแบบเราที่จะสร้างภาพเพื่อที่จะหาผลประโยชน์ ต้องต่างคนต่างพิสูจน์กันก่อน มันต้องให้เวลาซึ่งกันและกัน ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะดี แล้วผมไม่รู้ว่าเขาจะชอบหรือสิโอเคในตัวตนของผมบ่ แล้วไม่ใช่ว่าสิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เราแสดงออกในสื่อหรือต่อหน้าสาธารณะแบบเนี้ย บ่แม่นว่าเห็นทุกคนมาฮัก เห็นทุกคนมาเล่นนำ เห็นทุกคนมาสนับสนุนโมเมนต์นี้ ไม่ใช่ว่าเราก็จะยิ่งเห็นยิ่งเหลิง ยิ่งสร้างภาพ มันไม่ใช่ บ่แม่น เราไม่ได้ไปคิดถึงจุดนี้ บางคนก็สรุปว่าเราเป็นแฟนกันแล้ว เราเป็นของกันและกันแล้ว อุ้ย มันให้เกียรติน้องเพิ่นแหน่ ให้เกียรติน้องแอนด้วย แล้วก็คือบ่ให้เกียรติผมก็ได้ แต่ว่าคือเขาเป็นผู้หญิงต้องให้เกียรติเขาหน่อย เฮาต้องนึกถึงคุณค่าซึ่งกันและกันเด้ เราอยากเจอกัน เรามีงานด้วยกัน คือบ่ได้ว่าเอามาเจอกันหน่อยเพื่อแฟนคลับ มันไม่เคยคิดแบบนี้ครับ บ่เคยมีความคิดแบบนี้ ว่า อุ้ย เฮาต้องเจอกันดิ เฮาต้องจัดอันนั้นอันนี้ดิ เพื่อแฟนคลับ มันไม่ใช่ เราใช้ชีวิตของเราปกติ แสดงออกตามปกติในความรู้สึกที่จะแสดงจริงๆ เนี่ย บางทีผมเห็นคอมเมนต์ในไลฟ์สดของน้องแอนนะฮะ บางทีก็มีแบบให้โทรหาแน่หรือให้อีหยังเนี่ย บางครั้งก็เหลือโตนน้องอยู่เด้ พอน้องแสดงออกเยอะๆ ก็จะมีบางคนบางกลุ่มบอกว่า เออ ผู้หญิงออกตัวแรงจังซี่แหม ทุกคนต้องคำนึงถึงหลายๆ อย่างที่มันจะเกิดขึ้นด้วยนะครับ ที่ว่าผมไม่ให้เกียรติผู้หญิงนี่ มันก็จะมีเหล่านี้ออกมา ต้องเป็นห่วงตรงนี้ด้วย เป็นห่วงลาวนำ เป็นห่วงข่อยนำเด้ อันนี้ก็คือด้วยความเคารพนะครับ แต่ว่าทุกคนอย่าใจร้อน อย่าใจฮ้อนคือผมหลาย <laughs> โอ้ย ก็ให้เวลาข่อยได้หยอกลาวแหน่